เขาเพิ่น
มาหาดีเฮ็ดงานโอ้ย มีงานนะหมกเนาะ มาหาดีเฮ็ดนำเสียงมาจนพอ มีงานนะหมกคำว่าคำจาแล้วว่าสิบ่ทิ่มบ่ป๋า
ผิดกันแล้วปีนี้
โอ้ มาหาดีเฮ็ดหน้าแดหน้าดำหน้าเฒ่าเบิดเด้อ
ไปจังได๋ก็คือไปสอนน้ำเขาเย็น
โอ้ไม่นั่นครับ
ถามว่ายังไงเห็นวาวบ่เมื่อตามันอยู่กับวาว ก็ถามว่าเห็นวาวบ่เห็นก็บ่บอก ก็เลยคำ
โอ้ ยปักหมุดให้นะห้อมแต่ทีนี้เมื่อไอ้นี่เด้อมังหันนี่
ออกมาแต่หาโมงเช้าพุ่น
แนวไรดอก
เจ้าพ่อดอก
มาดิเฮ็ดอยู่ในป่าในดอนพี่ ไปนำวาวมาได้ยังเห็นนี่
โอ้ย
ยังว่าจะหอดปทุมราช
เออเดี๋ยวให้มันหอดได้ดอก รูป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 
อยู่อำเภอหยังก่อนนี่อ้าย
หกพันวะนี่ฮะ
อันอ้ายโอ้เดี๋ยวเอิ้นไหมอันพ่อหน้าครับอันนี้อำเภอหยังครับนี่
โอ้ยบ่ว่าเพิ่นก็เขาสิเว้าสาร
โอ้ยกี่ได้ครับผม
อำเภอโนนสว่าง
ย่างไม่ใส่บันนี่ คันมาถ่ายคลิปแล้วก็ย่างหนี ไปก่อนนะครับเดี๋ยวพาส้มมุมคนขับครับ
คุณมาถึงแล้ว
เอาลองมาลองมาอาจารย์
เอากินหนึ่งพ่อ
นะเอาเกียร์ได้ก็เอา เห็นเล็กๆเล็กหน่อยมาหาเหรียญแต่รถเพื่อนได้ยังนี่
รถมาเรียน รถไทยเกียร์ค่าได้
โอ้ยเกียร์มอไซค์มันจะไปสมอง
อ่าเดี๋ยว
ตัวแรงเมืองกุดบ่นี่
ว่าได้หรอกไอ้บดคลิปก่อน
โอ้โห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 ได้เงินเดี๋ยวมึงก็น่ายืมก็น่าสันฟันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายืมแล้วกัน โอ้ต้องเบิ่งรถไถยืมเงินก่อนบานนี่
อยู่บ้านก็ยากคือกันคันยามฝนตกมา
สมอเบาคือแท้เนาะผู้อยากเฮ็ดงาน ฮะ สมอเบาคือแท้เนาะผู้อยากเฮ็ดงาน
มายังไปหาขับรถ โอ้โอ้โอ้ มันบ่แม่น หน้าเพิ่นอยู่พี่
ห่วย
จะไปรุดหน้าผู้ใด
เฮ็ดจังได๋ล่ะบ้าน
เจ้าไปรุดหน้าไผเลย
ไปอันบอกเจ้าของมันให้เด้อเฮ็ดผิดหรอก
ข่อยก็เริ่มมาบอกเพิ่นว่าเฮ็ดทั้งทีเจ้าเฮ็ดทั้งนี้ก็บอก
พวก เฮ็ดไดล่ะบ้าน
พี่แต่พี่บ่าเอาห่อกันบานเอ้า
จังได๋จนแล้ว
อันบอกเพิ่นบอกผู้ใหญ่บ้านให้นะปิดให้ละใหญ่เพิ่นไหมเด้อ
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วเฮ็ดได้ล่ะห้องสิแล้วเด้
โอ้
เป็นหยังจะมาบ่ถามหน้าถามหลังก่อนเฮ็ดงาน
จักแล้วคือยังว่าพวกศาสตร์พวกศาสตร์ก็พวกศาสตร์อยู่
ที่ว่าพ่อกัน ถอยหลังตามเลย
นี่มันมาคุกงานเรื่องที่แบบ
โอ้ยนี่พวกศาสตร์สองพันสองพันล่ะเฮ็ดได้ล่ะบาท
โอ้ย
โอ้ ตายแล้ว เฮ็ดได้มันสิแล้วล่ะ
โอ้ยคือคือ
มาหาของงานมาเฮ็ดพี่น้องงานเขาเบิดอะไรให้คนมาเฮ็ดนำแน่
เบิดคือกัน
ฮะ
เบิดคือกัน
นำมาจนพอโอ้ยหนาวก็หนาวบาดนี้
เจ้าก็จูเพียงบ่ได้มาว่ากูป่วย
จูดเฮ็ดหยังเอารถคันบักแงงไม่สิจูดเฟืองก่อนดันนำซะหมอ
อ้าวช่วงว่างหันคือว่าบันโคกบ้านผู้ใดหน้าผู้ใดว่าไฟไหม้กล้วยแม่นอยู่บ่
แม่นๆอยู่ครับ
โอ้
จักโตสรุปแล้ว
ห้าตัว
บ่
ม่วนมันบาดเบิด
ปาดโถ ได้ปาดบ่
เป็นจังได
บาด
มันมันเป็นหยัง
ว่าไฟไฟไฟสอดสายขาว
บ่บ่บ่แม่นไฟไหม้
เจ้าอยู่ บ่
ไฟหยังไฟอันปล่อยไฟงัวนี่
บ่ไฟ
บ่แม่นแม่น
ไฟฟ้า
บ่บ่แม่นบ้าน
โอ้ไฟฟ้าซอดกล้วยตายว่าซั่นติเบิกเพิ่นก็ปุ่นพี่น้อง โอ้ยหนาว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  โอ้เพิ่นได้กองใหม่
เกี่ยงแล้วแม่นเกี่ยงพวก
เกลี้ยงแล้ว
ขายขายไฟ
เขาเจ้าเขามาปาดเอง
โอ้ยหนาวหนาว เอาทอมาฟิงเลยนะ
ใส่ละเนี่ยเจนเอาบ่ได้มานำ
โอ้ยมาหาซื้อไม่ไผกินได้มากินทั้งนาตัว้
โอ ยเอาเว้าเนี่ย
แต่เติมน้ำมันมากก็บ่แห้งแล้ว
เว้าเนี่ยก็เว้าเป็นเลย
ต้นท่อกีตาร์นี่ตำอยู่จักชั่วโมงแล้วนี่
ไปสองชั่วโมงครึ่งนะจังหวะ
โอ้ย จูดเฟืองฟิงไงนะ
โอ้คำว่าสาตัวบ่ได้อยู่มันหนาวปานนี้ กูสิเมื่อซะนี่
โอ้ยมาอยากมาสาโพโลเว้ย
มามันบ่ยากมาบ่เป็นซื่อๆ
เอาเป็นตายังปักมุดให้อยู่ป่าอยู่โคกคุณผู้หนึงเนี่ย
บ่เบิ่งในอันนี้เว้ยบ่เบิ่งในไลน์มันก็
ในไร่มันก็บ่ขึ้นมันหันในไร่มันพาคนอ้อมไม่พูนบ้านนี่
เอามาทางไหนเอา
อิหยัง
มาทางไหน
ก็ยังมามาหลัง คาริโอกะ
บ้านไหน
มันโนนสว่าง
มันคือเขามานี่ได้
มันให้คอยเดียวที่นี่แล้วผมบ่เดียวขี่เลยก็หัน จี พี เอส ก็พาอ้อมไปหมดกับไปน้ำมันมั้น
โอ ยคันเลี้ยวมันก็มาถึกแม่นบ่
เดี๋ยวก็จะพาไปมันน่าสีดาวเอาของฝากไปเพิ่นก่อน
มันแล้วมันมาถึกบ่
เอาไปกินลงไป
บ่บ่บ่อยู่หั่นก็บ่เบิด
นะ
อยู่หั่นก็ยังบักหลาย
เอาไปให้ทีมงาน
ซื้อมาหยังอันนี้แทนที่จะซื้อเหล้าขาวมา มันหนาว
เขาให้มากก็มากินตัว ผมบ่ได้ซื้อได้นั่น เขาสลองงานซับได้นั่น กินเบิดเด้อกินเบิดเด้อ
มันบ้าบ่ว่าผู้เดียวเห็นแต่บ้าผู้ใด
ฝีมือเขามันเก่งหลายเห็นบ่เฮาอย่ามาขับ
โอ้ยบ่ปานใดดอกบ่ปานใดดอก
เนี่ยมือมือว่านมือก่อนคือขับคือบ่เป็นแนวนี้มื้อนี้คือคือเนี่ย
การ เอาอันนี้มันกี่หินเด้
อืม
ก็ต่างบ่จักเด้เว้ย
โอ
แสน้แต่สิกดมันก็บ่ลงเด้
ย
โอ้
มันก็เลยขับคือดี
ว่าอยู่มันคือคือตายแท้บ่ มื้อนั้นคือมันยังมันยังจักดับ
รถคันนี้เนาะที่เขาเลียนแบบมันจับมุมคนขับแหมแม่นบ่
บ่บ่แม่นอะ
โอ้ยเฮ็ดก็บ่คือดอกน้อย
ฮะ
โอ้ย เบาะมันนิ่ม
มันก็โพดไปเลยอันเบาะเพิ่น อัน
เดี๋ยวลงยกกศาสตร์ดีไหม
เอาลงเอาลงเดี๋ยวจังหน่อย
ฮะ เพิ่นแพงมายัง
ถามมึงสิคุณยาวมันไงคือบ่ถามบ่อยู่มัน
แต่มายืมได้เงินน่ะ
นี่มันยังเอาไว้เติมน้ำมันซะ
มายืมแหน่สิไปซ่อมรถฟอร์ดนี่
ครับปวดไอ้ก่อนเนี่ย
ครับฟอร์ดได้ซ่อมรถ
ตัวนี้ไว้ไปคาราโอเกะ
อืมเดี๋ยว แล้วที่ไหนปะ
จะ จะถามก่อน
ไปเมื่อก่อนขอโทษ
เอาคือจางให้มาคำเถอะ
บ้าคนมาแต่เช้า
ผมมาแล้วคุณตัวมาแล้ว <laughs> ผมได้เมื่อเราเจ้า
บ่แม่นมาครับเลย
ติดเบ็ด ติดเบ็ดเดี๋ยวยังไง
สาว
ติดดังแหมันข่อยเด้
เราก็ติดเบ็ดคือกัน
ไปสิเมื่อเด้นี่จังไปส่งกันเอาดิ
ก็สิเป็นหยังเจ้าสิย่างลัดเมื่อก่อนย่างย่างไป
เออ โอ้ยขี่เมื่อกันแล้วก็ไถแหงอุ่น
เจ้านำไปโหลดเบา
ขี่รถไถมาแหงอุ่น
คือลืมบอกเบิ่งเบา
ตะกี้ข่อยแหงขี่เที่ยวคุณขปุ่นเราเสืออยู่รถไถข่อยนั้น
เบาจะเคยได้ดวงเบิ่งเบา
ในลาบ้าวดวงไหนมันปล่อยมังหันนี่เนาะอยู่ซื่อนี่ดานี่
โอ้ย
บ่
โอ้ยว่า
มันผ่ารัดตาโอ้ยก็ยังว่าขามทางแดงมาเป็น
มาทางใดวะ
มันอ้อมพุ่น
ห้าโลหกโลพุ่น
ถ้าแม่นถ้าแม่นปั๊บถึงมันมานี่มันสิมาได้
เอามันก็มานี่ใกล้ๆออก
เออ ลัดโกอยู่ข้ามัน
มานี่ตายยังก็ยังว่าปูน
ออกจากก็ก็ยุค่างามประมาณโลนึงน่ะ
ไอ้ไงเกือบหอดวัดกุฎกปุ่นเอา
มัน กายโกอยู่ข้าพุ่นไปขึ้นทางนะพุ่น
เกือบหอดวัดอาจารย์โกนเดียวขัว แสกหน้าแสกหลังทางหินแห่เข้ามาบ้านนี้
เอามัน สอดมันนี่เสือ
มาหันก็บางจีเพชรจะถ่ายแล้วก็ไม่โหใช่ไหมหัวข้ามอะไรก็บ่ได้มันสงสัยเพิ่นว่าสบานนี้
เอามันขึ้นไปขึ้นไปมันขึ้นไปสอด
โอ้ยมันเห็นตายยังหมูเคยมาหายังวะ เพราะว่าไหนงานอยู่ไกลเถอะ
มาเอาเมียอยู่พี่
หาตัวขึ้นเพิ่นไกลข้างนอก
โย่บ่อยากอายคนได้น้องบอก
พี่น้อง พี่น้องทั้งเมีย <laughs> เอ้าเมียหลายพี่น้องก็หลายงานก็หลาย
เออดี
เจ้าก็ลองมีเมียเบิ่งสู่บ้านทีมงานเจ้านี่หลาย
อืม
แม่